เมนูข้าวหมดหม้อวันนี้ขอเสนอเมนูกระดูกหมูผัดพริกแห้งโหระพา วันนี้ฉันใช้กระทะสเตนเลสสตีลด้ามไม้ตาจรวด ผลิตจากสเตนเลสสตีลทนทานปลอดภัย ตัวกระทะไม่มีรอยหมุดผัดไม่สะดุดไม่สะสมคราบสกปรกเป็นกระทะที่ดีเลยใช่ไหมล่ะคะ มาเลยค่ะ เรามาเริ่มผัดกันเลย เริ่มจากผัดพริกแห้งก่อนเลยค่ะ ผัดจนพริกหอมดีแล้วเราก็จะใส่กระดูกหมูลงไปค่ะ แล้วก็ผัดด้วยไฟแรงแบบนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อย ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่ากระทะจะลื่นหลุดมือ เพราะว่าด้ามจับเป็นไม้จับถนัดไม่ลื่นหลุดมือง่ายๆอย่างแน่นอนละค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะคะ คราวนี้ก็เปิดไฟแรงๆแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไป
ผัดไฟแรงก็ไม่ต้องกลัวด้ามไหม้เพราะคอด้ามยาวเลี่ยงเปลวไฟ
ไม่ต้องกลัวไฟแรงขณะที่เราผัดเลยละค่ะ แค่เท่านี้เราก็จะได้เมนูนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
กระดูกอ่อนผัดพริกแห้งโหระพาพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะทุกคน ใครที่ยังไม่รู้ว่าวันนี้จะทำเมนูอะไรดีก็ลองทำตามนี้ได้เลยนะคะ ส่วนกระทะสเตนเลสสตีลด้ามไม้ตาจรวดสามารถเลือกซื้อที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ทนทานจับถนัดผัดสะดวก